พลาดอะไรเอ่ยว้ายว้าย ว้าย ไม่โดนโวย โอ้อยู่ไหน เอ้ยเรียบร้อย 1,900 แรงมากนะโทษนะคะพอดีแบบ เก่งเกิน มาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับผู้ชมฮะ Epic อยู่ที่ 17% เราแค่สนใจแค่ตรงนี้ก็พอนะคะอีที่เหลือไม่ต้องไปสนใจมันเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะไม่พูดทำพัมเพลงนะฮะขอ EX คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะช่วยกันพนมมือวิปัสสนากรรมฐานนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อันน่ะโคตรเอียนกับคุกกี้รสหมากฝรั่งเพราะว่าได้บอท มึงตามมาจากคลิปที่แล้วหรือไง โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่โปเกมอนยูไนท์กับ CookieRun Tower of Adventures นะฮะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาสุ่ม100 ตัวครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคลิปที่แล้วเราสุ่มไป 15,000 เพชรนะฮะได้ epic มาแค่ตัวเดียวเองก็คือยายคนนี้แหละคุณผู้ชมยายครีมโซดาแต่ตัวอื่น ยังไม่ได้เลยซึ่งเอาจริงๆอันอยากได้อยู่2ตัวฮะก็คือตัวนี้นะฮะอยากได้ตัวเนี้ยเนี่ยพ่อมดนะครับผมกับอีกตัวหนึ่งที่อันอยากได้ก็คือตัวนี้จ้านี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมอันอะ ไม่มีสายยิงไกลเพราะว่าเนี่ยมี fighter slash 2ตัวแล้วก็มี support แค่ตัวเดียวโอเคคุณผู้ชมตามธรรมเนียมของช่องเรานะฮะคือเราก็จะไปลง single player ก่อน1ตานะครับผมแล้วก็จะไปสุ่มกันนั่นเองนะฮะซึ่งตานี้เป็นตาที่11ของด่านที่3นะครับผมไปกันโลดมาจ้า เอาจริงๆอ่ะรู้สึกว่าอ่ะเล่นครีมโซดามันรู้สึกว่ามันเก่งมากนะคุณผู้ชมอันชอบน้องติดอยู่นิดเดียวฟันไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เนี่ยถ้า ulti ของน้อง <laughs> คุณผู้ชม ไปกันโลด นะฮะโอเคเรียบร้อยดูสวยเอาจริงอ่ะรู้สึกว่าการขยับตัวเอยใดๆเอยของน้อง คนเนี้ยสวยมากอะคุณผู้ชมตีตีตี เรียบร้อยจ้าทางนู้นไม่มีอะไรเนาะ จะได้ไม่พลาดอะไรไม่พลาดหีบไม่พลาดอะไรเอ่ยว้ายว้าย ว้าย ไม่โดนโวย โอ้โดนกลางหลังเลยเมื่อกี้ต้องโดนหน่อยไหม <laughs> ผมเบ้โอเคได้อันแรกเรียบร้อยนะครับผมมาจ้ะ โอเค จริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำลายก็ได้มะ ว้ายไม่โดนว้ายไม่แม่นไม่แม่นไปฝึกมาใหม่น้องโลดไม่น่าจะ คือด่านเนี้ยมันมีหีบคุณผู้ชมแล้วฉันไม่รู้ว่าหีบมันอยู่ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวเหมือนคลิปที่แล้วอีกหาหีบไม่เจอไอ้บ้าเอ้ยอยู่ไหน เอ้ยเรียบร้อย 1,900 แรงมากนะ มันจะมีทางซ่อนอยู่แถวนี้ไหมมันชอบมีแบบทางซ่อนแบบแอบอยู่มุมๆอ่ะคุณผู้ชมแบบมุมที่เราไม่เห็นอ่ะมุมกล้อง <laughs> มานี่ กระโดดไปเลยจ้า เอาว่ะ เฮ้ย ไปกันค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วหีบอยู่ไหนเนี่ยคือมันสามารถมาทางนี้ได้อะนี่ไงเจอละ โอเคเจอเยลลี่ เยลลี่อีก1ชิ้นกับหีบอีก1อันแล้วสรุปหีบมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย โอ๊ยไอตัวนี้อีกแล้ว <laughs> อันโคตรแพ้ทางไอตัวนี้เลยอ่ะคุณผู้ชมป่าไปเลยแล้วกันทีเดียว เรียบร้อยหายทั้งกล่องหายทั้งมอนป่าขอโทษนะคะพอดีแบบ เก่งเกิน แล้วหีบอยู่ไหนฉันไม่เห็นหีบเลยมันให้ไปทางนั้นงั้นเราต้องมาทางนี้ก่อน มา ไหนเอ่ยหีบแล้วอย่างไรต่ออ้อ นี่ หีบปะเฮ้ยเจอสักที จะได้ไม่มาเล่นอีกรอบหนึ่งดีมากอันนี้มันลานบอสแน่นอนคุณผู้ชม อยู่กันเยอะๆอย่างนี้ โดน แรงมากฉันชอบมากเลยมันแรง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 มาตายแน่ <laughs> เรียบร้อย เอาได้ละคุณผู้ชม รอไหมหรือว่าจะไปเลย รอมันหมุน <laughs> โคตรเสี่ยว กลัวตกตุยเย่วัตนาเบ้เด้โอเคบ้าน เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมเอาจริงด่านนี้ค่อนข้างง่าย เหรอก็ไม่ขนาดนั้นก็มีความยุ่งยากอยู่นิดนึง เคลียร์โดยไม่ตายสักครั้งเนี่ยอันโคตรกลัวเลยว่า กลัวตกไปตายนะคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมได้เวลาสุ่มแล้วฮะซึ่งสุ่มธรรมดาของวันนี้คุณผู้ชมมันไม่ใช่สุ่มแบบใช้เพชรหรือว่าสุ่มแบบที่มันจะมีแบบพวกตัวละครพิเศษอะไรพวกนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันจะเป็นสุ่มอันนี้คุณผู้ชม เน่น่าจะเป็นสุ่มธรรมดาเนาะคุณผู้ชมฮะอีก90ครั้งได้ EX แน่นอนแสดงว่าภายในคลิปนี้เราต้องได้ EX แน่นอนเพราะว่าเราสุ่ม100ครั้งไง เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมฮะ Epic อยู่ที่ 17% เราแค่สนใจแค่ตรงนี้ก็พอนะคะอีกที่เหลือไม่ต้องไปสนใจมันแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของเป็นตัวคุกกี้เลยอ่ะที่จะออกมาเม้งแบบเป็นคุกกี้เลยนะฮะ 0.3% ถ้าสมมติมาในส่วนของชิ้นส่วนนะฮะคุณผู้ชมฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.4% นะคะ ส่วน100ค่ะคุณผู้ชม โอเคเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะไม่พูดทำพัมเพลงนะฮะตาแรกเราขอไม่กดข้ามดีกว่าเนาะลองแบบกดไปเรื่อยๆดูใดๆเอ่ยเนาะน้องรถไฟของเราเอ้ย มาเลยค่ะขอ EX คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะช่วยกันพนมมือวิปัสสนากรรมฐานนะครับ <laughs> โอเคมาเร็วเฮ้ย เปิดมาก็คอมมอนเลย เอาว่านักกล้าม เอาว่านักกล้านักกล้าคืออะไรกล้าเด้อโอเค เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ epic หรือว่า rare คุณผู้ชม epic ปะ อ๋อขอโทษค่ะ rare แล้วมีแล้วด้วย โอเคโอ้อันน่ะโคตรเอียนกับคุกกี้รสหมากฝรั่งเพราะว่าได้บ่อย มันตามมาจากคลิปที่แล้วหรือไง มันตามมาจากคลิปที่แล้วแน่ๆเลย โอ้โหอันนี้ common เอาจริงในบรรดา common ชอบตัวนี้ที่สุดนะ เพราะว่าแบบ เป็นตัวที่ตีแรงที่สุดแล้วอะตีกว้างด้วย โอ้โห คุณผู้ชม อีหมากฝรั่งคือได้บ่อยเกินจริงๆ ข้ามเลยแล้วกันนะฮะ โอเค ได้มาชิ้นส่วนเดียวด้วย คุณพี่ ขอหน่อยนิดนึง ขอนิดนึง ขอนิดนึง เฮ้ย มันมาเป็นสีลุ้งอย่างเงี้ย สีลุ้ง ฮัลโหล ตาบอดสีแน่เลย สีม่วง <laughs> มันมาเป็นสีม่วงอย่างเงี้ย ต้องได้แน่เลยครับคุณผู้ชม โอเค ขอ อุ๊ย แล้วเปิดประตูสองข้างด้วย หมายถึงเปิดหน้าต่างขอโทษ <laughs> นี่ อุ๊ย อ้าว ได้ epic ฮัลโหล ได้ epic แน่ๆ คุณผู้ชม จะได้กี่ตัวนั่นสิ ขอเป็นตัวเลยนะ ไม่เป็นชิ้นส่วนนะ epic อยู่ไหน epic อยู่ไหน epic นี่ไง นี่เจ้าเด็กน้อย <laughs> เรากลายเป็นเด็กน้อยแล้วล่าสุด เฮ้ย เลิศ ข้าวไร่ ข้าวไร่เห็นช่องอื่นเขาก็ได้กันนะคุณผู้ชมฮะ อยากดูจังเลยอ่ะ ข้าวไร่เป็นอะไรอ่ะ เป็นเรน เอ้ย ได้ ตีไกล เอ้ย ถือว่าประสบความสำเร็จในการได้ตัวตีไกลแล้วคุณผู้ชม ข้าม <laughs> ข้ามเลยแล้วกัน เอ้ย ชื่อ โอ้โห ไม่ได้ EX เลย ขอ EX อีกนิดนึง เฮ้ย เผ็ดร้อนไปทุกวัน อันนี้ซอสพริก เอาไม่ใช่ ได้ EX ตัวที่2 เฮ้ย คุกกี้รสพริกป่นนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวตีใกล้แหละคุณผู้ชม ใช่ไหม เป็นสแมช เอ้ย เป็นแทง มา คุณผู้ชม ต่อกันเลย ไป โอ้โห ไม่มีเลยเจ้าค่ะ อีก 4 ครั้งคุณผู้ชม โอเค E 40 ครั้งนะคุณผู้ชมฮะ 4 รอบ 40 ครั้ง มา ไม่ได้อีกแล้วคุณผู้ชม ต้องได้แล้วไหม ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง เอ้ย ไปเลย โอ้โห ได้แต่ชิ้นส่วน epic ต้องมาแล้ว epic ต้องมาแล้ว ได้มาเป็นชิ้นส่วนก็ดีใจ ขอบคุณค่ะ ได้มาตั้งชิ้นส่วนหนึ่งแหน่แหม่ โอเค กดไปเลย เอ้ย ไม่มี ไว้ว่าเกือบไปแล้ว ได้ epic มาทั้งหมด 2 คนฮะ คุณผู้ชม นั่นได้แก่ ตัวนี้ข้าวไร่ ซึ่งหลายๆคนก็ได้มาแล้วเนาะ เป็นตัว fighter เรนนะฮะ เป็นตัวยิงไกล อีกตัวหนึ่งที่เราได้มาก็คือ support Smash นะฮะ อุ้ย อยากลองดูตัวนี้จังเลย มันดูเท่มากเลยคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบหน่อยนะฮะคุณผู้ชม ในอันนี้ดีกว่าคุณผู้ชม มา อันแรก เปลี่ยนตัวละครนิดนึง เอาตัวอันนี้ไป แล้วอันนี้เปลี่ยนไปสมัย โอเค ประมาณนี้ มา อย่างน้อยถ้าสมมติใกล้ตายก็เอาครีมโซดาลงนะคุณผู้ชม let's go เรามาดูข้าวไร่กันดีกว่านะ ข้าวไร่เป็นตัว fighter ตีไกล อ๋อ กดค้างได้ไหมอะ ปกติ เอากดค้างไม่ได้ ใน skill ที่1อุ้ย skill ที่1ก็โอเคนะ อ๋อนี่อยู่ไหน อุ้ยโอ้ยอยู่ไหนโคตรเท่ <laughs> เอ้ยอยู่ไหนเท่อยู่ไหนเท่เออโอ้ยแต่ข้อเสียของมันคือแบบเหมือน เล็ง เล็งได้แค่ตัวเดียวอะซึ่งอ่านไม่ชอบอะอยากได้แบบ feel mage อะ โอ้ไม่เป็นไรช่างมันเถอะอย่างน้อยก็ได้ epic มาโอเคตัวนี้อันนี้ smash เป็นสายต่อยใช่ปะเออ แล้วก็อันนี้ถ้าตีหนึ่ง อ๋อ กดค้างไม่ได้ด้วยนะคุณผู้ชมอ๋อได้ดิกดค้างได้ เอาว่าตัวนี้กดค้างได้คุณผู้ชม โอเคต่อไป ulti ฮะ ไอ้เชี่ย ulti เท่เฮ้ยแล้วมีโล่ด้วย เฮ้ย จึงเอ้ยเอ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีอันชอบ ตัวนี้ดีมาก ดีมากจริงๆ จริงๆปาร์ตี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบมีสายฮิวก็ได้คุณผู้ชมเอาจริงปะเออเนาะเออเอาสายฮิวออกไปเอาแทงเข้ามาแทน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมสุ่มแล้วได้ตัวอะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์ขิงๆกันมาดูได้นะฮะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย